สวัสดีค่ะ อาจารย์ buarai lekklang วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทย วันนี้จะมาสอนในรายวิชาหลักการคิดเชิงออกแบบและนวัตกรรมธุรกิจดิจิทัล รหัสวิชา 30204-2004 ซึ่งเป็นวิชาของนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ของสาขาวิชาเทคโนโลยีบริหารธุรกิจดิจิทัล หน่วยที่ 6 การทดลอง สำหรับสมรรถนะประจำหน่วย ข้อที่ 1 แสดงความรู้เกี่ยวกับการทำการทดลองและก็ขั้นตอนในการทดลอง ข้อที่ 2 แสดงความรู้เกี่ยวกับข้อควรคำนึงถึงในการทดลองต้นแบบ ข้อที่ 3 แสดงความรู้เกี่ยวกับหลักการประเมินผลและแสดงตัวอย่างการทดลองต้นแบบ มีหัวข้อบรรยาย 6 ข้อดังนี้นะคะ ข้อแรก ความหมายของการทดลอง ข้อที่ 2 ความสำคัญของการทดลอง ข้อที่ 3 วัตถุประสงค์ของการทำการทดลอง ข้อที่ 4 ขั้นตอนในการทำการทดลอง ข้อที่ 5 ข้อควรคำนึงถึงในการทดลองต้นแบบ และข้อสุดท้ายการประเมินผลการทดลองต้นแบบสำหรับหัวข้อบรรยายข้อที่ 1 เรื่องความหมายและความสำคัญของการทดลอง การทดลองคือการนำแบบจำลองหรือต้นแบบที่มีความละเอียดต่ำมาทดลองกับกลุ่มเป้าหมายในบริบทจริง หรือเสมือนจริง เพื่อทดสอบความเข้าใจของนักออกแบบกลุ่มเป้าหมาย ว่าตรงกันหรือไม่ เพื่อเป็นโอกาสให้นักพัฒนาได้ปรับปรุงแนวคิดของนักออกแบบให้ดีขึ้น ทั้งนี้จะนำไปสู่การพัฒนาและปรับแก้อย่างไม่หยุดนิ่ง ความสำคัญของการทดลอง การทดลองเป็นการประเมินนะคะเพื่อที่จะได้ทำให้มีความมั่นใจได้ว่าผลงานสุดท้ายนะคะที่ถูกนักพัฒนาผลงานขึ้นมาเนี่ยสามารถตอบโจทย์ปัญหาและก็ ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างถูกต้องนะคะอีกทั้งยังมีสิ่งสำคัญที่จะต้องทำก็คือการประเมินผลของการทดลอง ต้นแบบนะคะเพื่อปรับแก้แล้วก็ปรับปรุงต้นแบบให้มีคุณภาพให้ดีขึ้น และยังสามารถตอบโจทย์ความต้องการและปัญหาของผู้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้น สำหรับหัวข้อบรรยายข้อที่ 2 เรื่องของวัตถุประสงค์ของการทำการทดลอง วัตถุประสงค์ข้อแรกนะคะเพื่อทำการทดลอง ความถูกต้องและก็ปรับแก้ไขอย่างรวดเร็วที่สุด วัตถุประสงค์ข้อที่2นะคะเพื่อ ให้มั่นใจว่า ผลงานการออกแบบเป็นไปตามความคาดหวังของผู้ใช้งาน วัตถุประสงค์ข้อที่3นะคะเพื่อทำการประเมินข้อแนะนำและความคิดเห็นของผู้ใช้งาน แล้วก็ วัตถุประสงค์ข้อที่4นะคะเพื่อสื่อสารผลลัพธ์ที่ได้นะคะสู่ผู้ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับหัวข้อบรรยายในข้อที่ 3 เรื่องของขั้นตอนในการทำแบบทดลอง ข้อแรกนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการนิยามวัตถุประสงค์ของโครงการและก็ ลักษณะของผู้ใช้งานไว้อย่างชัดเจน ข้อที่ 2 การ ระดมผู้ใช้งานที่จะ ทำการทดลอง ข้อที่ 3 การทำการทดลองประสบการณ์นะคะข้อที่ 4 การวิเคราะห์และก็ ให้คำแนะนำ ข้อที่5นะคะก็คือการนำเสนอบทสรุป หัวข้อบรรยายในข้อที่ 4 เรื่อง ข้อควรคำนึงถึงการทดลองต้นแบบนะคะ ข้อแรกนะคะการทดลองต้นแบบหรือว่าวิธีการแก้ปัญหาข้อที่ 2 การนำต้นแบบหรือวิธีการแก้ปัญหาไปทดลองใช้กับผู้อื่น ข้อที่ 3 ระหว่างการทดลองพยายามให้ผู้ใช้นะคะพูดหรืออธิบายความคิดหรือ เสนอความรู้สึกนะคะแล้วก็แสดงออกมานะคะข้อที่4นะคะในการทดลองอาจจะมีต้นแบบหรือมีวิธีการแก้ไขปัญหามากกว่า1ข้อนะคะ ข้อที่ 5 หลังการทดลองควรนำผลการทดลองมาพิจารณา และก็ ทดลองตั้งคำถามเพื่อหาแนวทางแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็แสดงออกนะคะ หัวข้อบรรยายในข้อที่ 5 เรื่องของการประเมินผลการทดลองต้นแบบ ข้อแรกนะคะการทำงาน นะคะ เป็นการประเมินประสิทธิภาพในความสามารถของการบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ ข้อที่2นะคะราคาต้นทุนเป็นการประเมินจากต้นทุนในการสร้าง และราคาที่ผู้ใช้งานจะสามารถยอมรับได้นะคะแล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือความสวยงาม เป็นการประเมินถึงความดึงดูดทางด้านรูปลักษณ์ ของผลิตภัณฑ์และบริการต่อผู้บริโภคและก็ผู้ใช้งาน ข้อที่ 4 การใช้งาน เป็นการประเมินถึงความยากง่ายในการใช้งานโดยผู้ใช้ ข้อที่ 5 เรื่องของการบำรุงรักษา นะคะก็เป็นการประเมินถึงความทนทานและก็ ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ซึ่งจะต้อง ทำการประเมินทุกๆรุ่นนะคะการพัฒนาของต้นแบบ ค่ะสุดท้ายก็มาดูตัวอย่างเรื่องของการแสดงตัวอย่างแบบฟอร์มการประเมินผลการทดลองต้นแบบนะคะ ต้นแบบรุ่นที่1นะคะเรื่องของการทำงานนะคะราคาต้นทุนความสวยงามเรื่องของการใช้งานหรือเรื่องของการบำรุงรักษานะคะต้นแบบตัวแรกนี้นะคะก็คือปัญหาลักษณะก็คือจะเป็นการ สามารถตอบโจทย์ปัญหาของผู้ใช้งานได้นะคะ แพงเกินสำหรับผู้ใช้งานนะคะแล้วก็ ใช้งานค่อนข้างง่ายอะไร <coughs> ส่วนต้นแบบรุ่นที่2นะคะก็จะ ปัญหาก็จะลดลงมาหน่อยนะคะก็จะมาแก้ไขเรื่องของกลุ่มผู้ใช้งานชอบทรง โค้งหรือทรงแบบนู่นนี่นั่นบ้างอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ ลักษณะของการบำรุงรักษาก็ไม่ค่อยทนทานแล้วก็ค่า บำรุงแพงไปนะคะแล้วก็มาถึง รุ่นที่3นะคะก็มาดูว่ามีราคาที่มัน สมเหตุสมผล หรือไม่นะคะขั้นตอนที่เรามาพิจารณาต้นแบบนะคะเราก็ ต้องทำให้มันมีปัญหานะคะให้มันน้อยลงถึงกับไม่มีเลยนะคะ ค่ะสำหรับ หน่วยที่6นะคะเรื่องของการทดลองก็ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ